หลายคนโตมากับการ์ตูน มันเป็นความทรงจำดีๆ ที่ช่วยพาเราหนีจากความเครียดในชีวิตจริง แต่พอเราโตขึ้น บางตอนที่เคยดูแบบไม่คิดอะไร มันกลับเต็มไปด้วยประเด็นที่ลึกมากกว่าที่เราจะรู้ตัว รายการนี้ไม่ได้ทำมาเพื่อทำลายความทรงจำในวัยเด็ก แต่เราจะพาคุณกลับไปดูมันอีกครั้งผ่านมุมมองของคนที่โตขึ้นแล้ว ด้วยสายตาที่เข้าใจความเป็นจริงของโลกมากขึ้นนิดนึง และรายการนี้ไม่ได้มาฟันธง ไม่ได้มาบอกว่าอะไรถูกหรือว่าอะไรผิด แต่มาเปิดพื้นที่ให้เราได้มองดูการ์ตูนที่เรารักอีกครั้งด้วยสายตาที่เติบโตขึ้น ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะคะ แล้วมาเจอกันใน EP แรก บ๊ายบาย